สวัสดีค่ะ ออยนะคะ รัญญากอบสันเทียอายุ 25 ปีค่ะ ออยกับแฟนฝรั่งได้ร่วมกันลงทุนทำรถฟู้ดทรัคขายอาหารไทยในประเทศฟินแลนด์ในเมืองเอสโปค่ะ ฟู้ดทรัคของเรานะคะ ชื่อว่า THAI 99 ค่ะ ตัวเองค่ะได้ย้ายมาอยู่ประเทศฟินแลนด์พร้อมกับคุณแม่นะคะ ตอนออยอายุ 16 ปี แล้วก็ตอนนี้ออยอยู่ฟินแลนด์มา 9 ปีเกือบ 10 ปีแล้วค่ะ ไอเดียทำรถฟู้ดทรัคนี้นะคะ ออยได้มาจากคุณแม่เนาะเพราะว่าตัวออยเองกับแฟนนะคะ ชอบกินอาหารไทยมาก แล้วก็ชอบทำอาหารไทยมากค่ะ แล้วก็คุณแม่เห็นนะคะเขาก็เลยแนะนำให้ลองทำเป็นรถฟู้ดทรัคดู ตอนแรกเราก็กะว่าจะลองดูเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณแม่บอกว่า งบในการใช้ทำร้านอาหารหรือว่าเงินในการใช้ทำร้านอาหารนะคะ ค่อนข้างที่จะสูงกว่าฟู้ดทรัคเนาะพวกออยก็เลยตัดสินใจที่จะทำเป็นรถฟู้ดทรัคกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะรถฟู้ดทรัคตอบโจทย์มากๆกับช่วงยุคโควิดนะคะ เพราะว่าผู้คนทำงานที่บ้านเยอะมากค่ะ เราก็ขับรถฟู้ดทรัคไปขายอาหารไทยถึงหมู่บ้านนั้นๆเลยนะคะ ผู้คนก็จะออกมาเอาอาหารกันในช่วงอาหารกลางวันค่ะ ความพิเศษแล้วก็จุดเด่นของร้านเราเหรอคะออยว่าน่าจะเป็น 5 อย่างนี้เลยค่ะ การบริการรสชาติอาหารราคาที่สมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็ปริมาณอาหารแล้วความสะอาดค่ะ 5 อย่างนี้นะคะ เป็นจุดสำคัญมากๆเลยค่ะ พวกเรานะคะให้ความใส่ใจกับอาหารทุกกล่องกับลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ พวกเรานะคะ เวลาบริการลูกค้านะคะ พวกเราจะคุยเล่นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันเลยค่ะ จะถามว่าสบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง วันนี้จะทานอะไรดีอย่างเงี้ยนะคะ จะไม่ทำตัวเหินห่างจากลูกค้าเกินไปค่ะ เราจะถามถึงสารทุกข์สุขดิบของลูกค้านะคะ เพื่อให้เขาสบายใจในการทานอาหารของพวกเราว่าอาหารของเรานะคะ อร่อยแล้วก็มีคุณภาพค่ะ ส่วนปริมาณอาหารนะคะ ทุกคนออยอัดอาหารให้เต็มเลยนะคะ ไม่ห่วงเครื่องเลยค่ะ คือเห็นลูกค้ากินอิ่มแม่ค้าอย่างเรานะคะ ก็สุขใจจริง ๆ ค่ะ ร้านเราจะเปิด 4 วันต่ออาทิตย์นะคะ ก็คือวันอังคารถึงวันศุกร์ค่ะ แล้วก็ช่วงเวลานะคะ จะเป็นช่วง 11 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ แต่ละวันนะคะ เราจะไปขายสถานที่แตกต่างกันไป แต่ละที่นะคะ เราจะไปขาย 1 ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ 12 เมนูที่เราขายนะคะ จะออกทุกวันเลยค่ะทุกคนแต่แค่จะมีบางเมนูนะคะ ที่จะออกบ่อยกว่าเพื่อนหน่อยก็อย่างเช่น ผัดไทย แกงเผ็ดแดง หรือว่าไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบนี้นะคะ แล้วก็ยอดขายของเราสูงสุดเท่าที่เราเคยทำมานะคะ ก็คือ 1,300 กว่ายูโรค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่ประมาณวันละ 50,000 กว่าบาทค่ะ ออยกับแฟนดีใจมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้นะคะ เราได้ตัดสินใจทำรถฟู้ดทรัคกัน เพราะว่าคือเราไม่คิดนะคะว่าเราจะขายดีแบบนี้ลูกค้าจะชอบอาหารของเรา แล้วก็คือบางคนมาจากอีกเมืองหนึ่งที่จะมาซื้ออาหารของพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ คือเราปลื้มปริ่มแล้วก็ดีใจมีความสุขมากๆค่ะ ที่ลูกค้าชอบอาหารของเราค่ะ มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือลูกค้าแบบกล้าเข้ามาชิมกล้าเข้ามาลองทั้งที่เรายังเป็นแบบว่านักธุรกิจใหม่ เป็นคนทำอาหารมือใหม่ แล้วก็เป็นเด็กวัยรุ่นด้วยค่ะ แต่พวกเขาก็เชื่อใจในฝีมือของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ทำให้พวกออยมีความสุขมากๆเลยค่ะ ในอนาคตของพวกเรานะคะ พวกเราคิดแล้วค่ะว่าพวกเราอาจจะซื้อรถฟู้ดทรัคที่ใหญ่ขึ้นนะคะ หรือว่าจะเปิดร้านเป็นร้านอาหารแบบนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าถามมาเยอะมากค่ะว่าได้เปิดเป็นร้านอาหารไหมมีร้านอาหารอยู่ที่ไหนไหมเขาอยากไปกินที่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเราก็ยังไม่มีร้านอาหารมีแต่รถฟู้ดทรัคอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยพวกเราก็คิดนะคะ ถ้าวันหนึ่งเราสานฝันได้นะคะ รถฟู้ดทรัคคันใหญ่ต้องมาร้านอาหารต้องมาแน่นอนค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ร่วมทำธุรกิจกันมาประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะคะสำหรับรถฟู้ดทรัค THAI 99 นะคะ แล้วก็เมนูทั้งหมดของเรานะคะ ที่เราขายตอนนี้นะคะ มี 12 เมนูค่ะ มีปอเปี๊ยะทอด มีไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอด มีแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ มีผัดไทย มีผัดมาม่า มีผัดเปรี้ยวหวาน ผัดผักข้าวผัด ผัดกะเพรา แล้วก็ลาบหมู น้ำตกหมู แล้วก็เมนูที่ขายดีที่สุดมากๆเลยนะคะ ก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เมนูเด็ดนะคะ ที่ลูกค้ามาซื้อบ่อยมากกลับมาซื้อแล้วซื้ออีกนะคะ ก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่เลยค่ะ แล้วก็ผัดไทยนะคะ แล้วก็แกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ เป็นเมนูที่ขายดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เปาะเปี๊ยะค่ะ เป็นเมนูที่ขายดีเช่นกันค่ะ แต่ละวันนะคะ เราจะไปขายสถานที่แตกต่างกันไป แต่ละที่นะคะ เราจะไปขาย1ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบดูการทำงานของพวกเราหรือว่าชอบพวกเรานะคะ ฝากติดตามช่อง YouTube ของออยด้วยนะคะ ชื่อว่า aranya.kstory ค่ะ แล้วก็ช่อง TikTok ของออยนะคะ ออยจะชอบลงเกี่ยวกับการทำงานของพวกเราการทำงานบนรถฟู้ดทรัคนะคะ แล้วก็เคล็ดลับต่างๆนะคะ ในการทำงานของพวกเราลงช่อง YouTube แล้วก็ช่อง TikTok นะคะ แล้วก็ช่อง TikTok ของออยชื่อว่า aranya.k ค่ะออยฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคน